ฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจากรัง อันนี้เป็นคำพูดเล่นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ถ้าบ้านผมนี่ฝนตกแล้วแดดออกนี่ต้องรีบออกจากบ้านนะครับ เดี๋ยวเขาจะเก็บเห็ดกินหมดนะครับ วันนี้ผมก็จะแอบขโมยสูตรของแม่ครับ ซึ่งเป็นสูตรเด็ดสูตรลับในการแกงเห็ดยังไงให้อร่อยนะครับ เพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วเอาไปแกงเห็ดแล้วอร่อยเหมือนฝีมือแม่ผมแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สดชื่นมากครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยครับ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมครับ ณ ตอนนี้ยังตกอยู่นะครับ บ้านผมนี่ครับ บรรยากาศฝนตกก็เก็บมาฝากให้ชมกันเล็กน้อยนะครับ ส่วนผักติ้วกับใบแมงลักข่าตะไคร้ผมก็เก็บเอาตามริมบ้านนี่แหละครับพ่อแม่เขาปลูกไว้นะครับ เห็ดในวันนี้ก็มีเห็ดละโงกผึ้งดำเห็ดปลวกแล้วก็เห็ดนกยุงนะครับ เป็นเห็ดมาจากเจ๊เงาะนะครับ หลังจากที่ผมก่อไฟผมก็เทน้ำลงไปนะครับ เราจะตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือด ผมก็นำข่าตะไคร้มาทุบเลยครับ แล้วก็โยนลงไปในหม้อเลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะตำพริกกับกระเทียมนะครับตำพอหยาบนะครับ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับ พอตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปแล้วครับตำแบบหยาบๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็ตักเครื่องแกงเทลงไปและน้ำครกพอน้ำเดือดผมก็จะใส่เห็ดผึ้งดำและเห็ดละโงกนะครับ เพราะว่าเป็นเห็ดที่เหนียวส่วนเห็ดปลวกผมจะใส่ที่หลังนะครับ หลังจากนั้นผมก็ปิดฝาหม้อแล้วก็เอาผักติ้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผักติ้วนี่ทำให้น้ำแกงมีรสเปรี้ยวโดยที่เราไม่ต้องใส่ใบมะขามหรือว่ามะขามเปียกเลยครับ เสร็จแล้วผมก็ปรุงเลยครับ โดยการใส่ผงชูรสกับรสดีลงไปเลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำปลาร้านะครับ2ทัพพีไปเลยครับ เอาแบบนัวๆเลยครับ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยครับ เพิ่มความเปรี้ยว แล้วเราก็ลดไฟอ่อนแล้วก็รอจนเครื่องมันเข้ากับให้ได้เยอะที่สุด แล้วเราก็มาใส่ใบแมงลักลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานกันเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็บรรยากาศแบบนี้แหละครับบ้านๆทุ่งๆถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศหลังฝนตกฟินมากเลยครับ มาครับมาตักกินกันครับ ครับผมเสร็จแล้วอันนี้ก็บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ แกงเห็ด นี่ มาถึงก็ใส่เห็ดละโงกแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซดน้ำก่อน นี่ครับ <coughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แกงเห็ดสูตรดั้งเดิมจังหวัดสุรินทร์ อำเภอบัวเชดนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบแนวการนำเสนอคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้จะได้เติบโตไปในวันข้างหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ